พี่น้องครับ ผมมาพ้อเนื้อย่างเป็นตาแซ่บแฮงครับ ไม้จักบาทแม่ค้า
20 บาทค่ะ
ไม้ละ 20 บาท เพิ่นว่าข้าวเหนียวจักบาทครับ
10 บาทค่ะ 10 บาท
ข้าวเหนียว 10 บาท แล้วข้าวจี่เด้
10 บาทคือกัน
อ๋อ ข้าวจี่ก็ 10 บาทคือกัน แม่ค้าไปนำงานหมอลำบ่ครับ
ค่ะ
ไปทุกงานบ่
ไปทุกงานค่ะ ว่าแต่มันอยู่
โอ้ ว่าแต่มันอยู่ใกล้ เจ้าอยู่จังหวัดใด
อยู่ยโสค่ะ
อ๋อ มื้ออื่นนี่ไปไสมื้ออื่น หมอลำบ้านใดมื้ออื่น
บ้านอีหยังเฮาไปบ้านอีหยังมื้ออื่น นี่ก็นำมันไปนี่ล่ะค่ะ
บอย ศิริชัยนี่บ่ จังหวัดใดมื้ออื่น
อยู่ศรีสะเกษเฮาอยู่อีหยังก่อ บ้านอีหยังก่อ
บ้านใดก็มื้ออื่น
ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวหนองยาง พี่น้องขะยู พี่น้องอุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษครับ
โอ้ เป็นตาแซ่บแฮงครับพี่น้องครับ บอย ศิริชัยนะครับพี่น้องครับ เอาให้ผมสองไม้แบบมันๆ เลยเด้อ มีบ่มันๆ นี่ แบบนี้ หรือว่าทันสุกบ่ เอาสองไม้เด้อครับเด้อ สองไม้แล้วก็
ขอบพระคุณไปยังคณะเจ้าภาพที่มีความเมตตา
เออ เอามันๆ มันๆ โอ้ เป็นตาแซ่บแฮงครับพี่น้องครับ ทางกะสีแคบๆ เลยเด้อครับ มื้อนี้หมอลำบอย ศิริชัยครับ มื้อนี้ทางสีแคบๆ เลยครับ โอ้ นี่ครับ แม่ค้าลาวว่าลาวไปนำหมอลำทุกหม่อง ถ้ามันใกล้ๆ แถวศรีสะเกษ ยโสบ่แม่ค้า
ค่ะ
แต่ว่าบ่ผิดหวังอีหลีครับ เนื้อย่างลาวนี่ ผมนี่มักแฮงนี่พี่น้องนี่ โอ้ ย่างสุดยอดเลยครับพี่น้องครับ เอาล่ะพี่น้องครับ เดี๋ยวเว้าแต่ปากซื่อๆ เดี๋ยวพี่น้องก็สิบ่เห็นนำว่ามันแซ่บจั่งใด ผมสิกินให้พี่น้องเบิ่ง
ล้วนท่านอาจารย์สายพิณ ปันสุข นายเลิศ
แซ่บแฮงพี่น้อง
ครับ นายกุล
ขายเยอะแล้วหมอลำเนาะพี่น้อง เนื้อย่างครับ โอ้ แซ่บแฮงพี่น้อง สุดยอดเลย อ่ะ ได้แล้วครับพี่น้องครับ